ธรรมะวันละนิดชีวิตแจ่มใส วันนี้ก็จะได้กล่าวในเรื่อง อานิสงส์ของการรักษาศีล ผู้ที่ประพฤติวัดปฏิบัติรักษาศีล อยู่เป็นประจำทุกเช้าค่ำอย่างสม่ำเสมอ พลานิสงส์แห่งการรักษาศีลนั้นก็จะช่วยทำให้ผู้ที่รักษาศีลนั้น มีชีวิตที่อยู่รอดปลอดภัย ถึงคราวที่ลำบากก็เปรียบดังว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ก็คือ เมื่อยามที่เรา ลำบาก ยามที่เราขัดสนนะก็จะมี ความอัศจรรย์นะบางสิ่งบางอย่างมาช่วยเหลือ ดังเรื่องราวของปลาช่อน ซึ่งในส่วนนี้อาตมาภาพก็จะได้ขอน้อม หยิบยกในเรื่องขององค์สมเด็จ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าคราวครั้งหนึ่งพระองค์ก็ทรง ตรัสแก่ พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายว่า กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว พระโพธิสัตว์นั้นเสวยชาติเป็นปลาช่อนอยู่ในห้วยแห่งหนึ่ง นะซึ่งเต็มไปด้วยเถาวัลย์รกรุงรัง นะก็มีทั้งเศษไม้ ใบหญ้ามากมาย และก็เช่นเดียวกัน ในห้วยแห่งนั้นก็เต็มไปด้วยหมู่ปลาทั้งหลายหรือว่าสรรพสัตว์น้อยใหญ่มากมายหลายชีวิตที่อาศัยอยู่ ต่อมาไม่นาน ฟ้าฝนก็ไม่ตกเกิดความแห้งแล้ง นะก็ ลำบากไป นะทั่ว ทุกที่ แม้แต่ห้วยแห่งนั้น นะเมื่อเกิดความแห้งแล้ง น้ำก็ลด อย่างที่ว่าน้ำลดมดกินปลานะ เมื่อน้ำ นะแห้งแล้ง ปลาที่อยู่ในห้วยแห่งนั้นก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก นะ ทุกวันทุกวันก็ถูกแสงแดดแผดเผา นะ ก็เหลือแต่โคลนตม ปลาเหล่านั้นก็ดิ้นรนขวนขวาย แต่ละตัวแต่ละตัวก็ต่างดิ้นรนกันเพื่อจะยังชีวิตของตนให้อยู่รอดปลอดภัย นะ ทีนี้มากล่าวถึงปลาช่อน ตัวหนึ่งซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์นะได้เสวยชาติ ได้มาเป็นปลาช่อนในชาตินั้น ก็ดิ้นรนขวนขวายเหมือนกันนะแต่ก็ดิ้นรนไป ในโคลนตม แต่ว่าปลาเหล่าอื่นนั้นเมื่อดิ้นรนขวนขวายไปในโคลนตม แต่ว่าสุดท้ายปลายทางด้วยแสงแดดที่ร้อนจัด นะร้อนมาก ปลาบางตัวก็ทนไม่ไหวก็ดิ้นรนขวนขวาย ขึ้นมาจากโคลนตมแล้วก็มานอนตาย นะบางตัวก็ตายในโคลนตม บางตัวก็นอนตายบนโคลนตม เมื่อปลาทั้งหลาย นะที่นอนเรียงราย ล้มตายกันในแต่ละวันในแต่ละวัน ก็แน่นอนก็เป็นอาหารอันโอชะแก่ ฝูงกา ฝูงกาเมื่อบินมาแลเห็นปลาเหล่านั้นได้นอนตาย นะก็ บินลงไปก็จิกกินเป็นอาหารอย่างอร่อยนะเป็นอาหารอันโอชะ แล้วก็มีมดมาตอมกิน นะเป็นอยู่เช่นนั้น ทีนี้โคลนตมก็แห้งลงเรื่อยๆต่อมากล่าวถึงปลาช่อนตัวหนึ่งซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ ได้แลเห็น หมู่ญาติของตนนั้น ได้ล้มตายในแต่ละวันในแต่ละวันแล้วก็เป็นอาหารอันโอชะแก่ฝูงกาเหล่านั้น ก็เกิดความเมตตาสงสารก็ดิ้นรนขวนขวายออกจากโคลนตมคือตัดสินใจ อย่างทันท่วงทีไม่รีรอ เมื่อดิ้นรนออกจากโคลนตมแล้ว นะก็มองขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วก็ตั้งสัจจะกิริยา ว่าข้าแต่เทวราชทั้งหลาย ก็คือหมายความว่าตั้งสัจจะ ก็คือบรรลือเสียง นะต่อเทวราช ที่อยู่เบื้องบน ทั่วทุกขอบจักรวาล ว่าโปรดทราบด้วยเถิด บัดนี้สรรพสัตว์น้อยใหญ่ในห้วยแห่งนี้มีชีวิต ที่มีความยากลำบากมาก สรรพสัตว์น้อยใหญ่ล้มตายในแต่ละวันก็มากมายหลายตัว ข้าแต่เทวราชทั้งหลาย ด้วยสัจจะกิริยานี้ข้าพเจ้าตั้งแต่ถือกำเนิดเกิดมาเป็นปลาช่อนไม่เคยกินปลาด้วยกันมาเลย ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลอย่างสม่ำเสมอ ขออานิสงส์แห่ง ศีล ที่ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติมานี้ โปรดได้ ดลบันดาลประทานพร ให้ฝนนั้น ตกลงมา ด้วยเถิด ทันใด ฟ้าก็คำราม ทีนี้ ปลาช่อนก็จึงได้ กล่าวต่อไปว่า ขอฝน จงตกลงมาด้วยเถิด เพราะจะได้ ทำลายขุมทรัพย์อันใหญ่ ให้แก่ฝูงกาเหล่านั้น ขุมทรัพย์นี้ก็หมายถึงว่าปลา เมื่อดิ้นรนมาแล้วก็ตายพอตายเสร็จแล้วก็เป็นอาหารอันโอชะเปรียบเหมือนเป็นขุมทรัพย์เป็นอาหารแก่ฝูงกาแก่ฝูงมดทั้งหลาย ถ้าหากว่าฝนตกลงมาแล้วห้วยแห่งนั้นก็เต็มไปด้วยน้ำ นะปลาก็จะได้มีชีวิตที่อยู่รอดปลอดภัย ฝูงกาทั้งหลายจะมาจิกกินอย่างง่ายดายนะก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก นี่ก็คือการกล่าว ว่า จะได้ทำลายขุมทรัพย์ นะของ ฝูงกาเหล่านั้น ไม่นานเท่าไหร่ นะ ฝนก็ตกลงมา ที่ห้วยแห่งนั้นแล้วก็เต็มไปด้วยน้ำ ก็ทำให้ชีวิตของสรรพสัตว์น้อยใหญ่ นะไม่ว่าจะเป็นปลา นะตัวปลาเล็กปลาใหญ่ หรือเต่า หรือสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในห้วยแห่งนั้นก็มีชีวิตที่อยู่รอดปลอดภัยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นี่ก็คืออานิสงส์ แห่งการประพฤติปฏิบัตินะของปลาช่อนด้วยสัจจกิริยานะท่านก็บรรลือเสียง ต่อเทวราช ฉะนั้นเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าการประพฤติปฏิบัติในการรักษาศีลศีลก็ย่อมรักษาแก่ผู้ที่ รักษาหรือว่าประพฤติปฏิบัติ เรื่องเหตุการณ์เช่นนี้อาตมาภาพนี่ก็เคยประสบพบเจอมานะเมื่อครั้งหนึ่ง นะที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาก็คล้ายๆเช่นนี้แหละ นะแต่ว่า มีความแตกต่างกันตรงที่ว่าฝน นะไม่ได้ตกลงมาอย่างที่ปลาช่อนได้บรรลือ กล่าวต่อเทวราช นะวันหนึ่งอาตมาภาพเองก็ เดินไป ที่หน้าประตูวัด ซึ่งตรงนั้นก็ ทางวัดเขาได้ใช้แมคโครมาขุดดินเพื่อจะได้นำมาถมศาลา แล้วก็ ตรงนั้นก็จัดได้ว่าเป็นหนองน้ำนะ ไม่ได้เป็นห้วยถ้าเป็นห้วยก็จะเป็นแบบยาวๆไป แต่เป็นลักษณะขุดเฉพาะเอาดินมาถมศาลา ก็ไม่ถึงกระทั่งว่าใหญ่เท่ากับสระนะ แต่ก็ใหญ่พอสมควร ต่อมาก็ เกิดความแห้งแล้ง อาตมาก็เดินผ่านไปก็ไปแลเห็นปลานะดิ้นรน อยู่ในโคลนตมก็มีแล้วก็มี ปลานี่นอนตายเรียงรายกัน นะอยู่บนโคลนตม แล้วก็มีฝูงนกอย่างที่กล่าวนี่แหละนะเป็นฝูงกา นะหรือว่าเป็นนกกระยางขาว ก็มาจิกกิน อาตมาภาพได้แลเห็นเช่นนั้นเกิดความเมตตาเกิดความสงสารตัดสินใจอย่าง ทันทีทันใดในขณะนั้นแล้วก็ไปนำ ครุถังนะที่วัดมา ใจหนึ่งก็คิดว่าเอ๊ะถ้าโยมเขาเดินผ่านไปผ่านมาเห็นพระ ลงจับปลาเนี่ย เขาก็จะคิดอย่างไรจะคิดว่าพระจับปลาไปต้มหรือเปล่านะ หรือว่า จะคิดเพราะเห็นว่าพระท่านจับปลานี้เพราะความเมตตานำไปปล่อย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นมากตัดสินใจนำครุถังเสร็จแล้วก็ ลงไปจับเลย ก็ได้ปลามาเนี่ยก็ประมาณถังสีนะถ้าโยมเคยเห็นถังที่เขาทาสีถังใหญ่ๆได้เต็มเลยเต็มถังสีอาตมาจับจนหมดเกลี้ยงเลยแล้วก็ยังได้จ้างคุณโยม ท่านหนึ่งนะมาช่วยจับ นะ ทีนี้ในวันที่จับปลาในวันนั้นนะน้ำก็เน่าเหม็น นะ แล้วก็มีซากปลานอนตายนะน้ำก็เน่ามาก นะก็มีทั้ง โคลนตม นะก็ลึกมากลงไปนี่ก็เท่ากับหัวเขา่า ก็ตั้ง จิตอธิษฐานก็ขอให้ปลาทั้งหลายได้ นะ ขึ้นมาจากโคลนตมจะได้จับง่ายๆแล้วก็ได้จับปลานะมากมายหลายชีวิตได้ช่วยเหลือเขา แล้วก็นำไปปล่อยที่สระน้ำ นะซึ่งเป็นสระน้ำที่ใหญ่กว้างมากแล้วก็ใสมาก ให้เขาไปสู่ความเป็นอิสรภาพนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตนเองนั้นก็ยังมีความภูมิใจมาถึงวันนี้ นะ แล้วก็ยังมีอยู่ครั้งหนึ่งนะย้อนไปอีก นะก็คือที่ วัดห้วยยางตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา นะในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เขากำลังจะเกี่ยวข้าวนะปลาก็ อยู่ใน ท้องนาหรือว่าในทุ่งนาของโยม นะ ก็ถึงเวลาเขาก็เริ่มเกี่ยวข้าวทีนี้ตรงนั้นก็เป็นที่ต่ำแล้วก็ แห้ง นะก็แลเห็นปลามากมายหลายชีวิตกำลังที่จะดิ้นรนขวนขวายแดดก็แผดเผา ปลาก็อาบโคลนกันแล้วก็มีปลาตายก็หลายตัวอาตมาภาพผ่านไปตรงนั้นก็หวังจะไปซักผ้าจีวร ทีนี้ตรงนั้นมันเป็นทางผ่านของโยมด้วยพอไปเห็นเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ตั้งใจว่าจะกลับไป นำครุถังมาเพื่อจับปลาไปปล่อยที่สระน้ำที่กว้างใหญ่แล้วก็ใสสะอาด นะแต่ว่าทันใดคุณโยมแม่ใหญ่อุ่มก็เดินทางเข้ามาวัดพอดีนะ ท่านตั้งใจจะมาทำบุญนั่นแหละ พอเดินทางมาเสร็จแล้วก็ได้โอกาสเลยบอกคุณโยมย้ายช่วยจับปลา เนี่ยหลังวัด เนี่ยเขาก็จะเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็ปลานี่ก็ ตายหลายตัวก็ยังเหลืออีกมากมายช่วยจับเขาไปปล่อยเพื่อให้เขามีชีวิตที่อยู่รอดปลอดภัยมีความเป็นอิสระภาพด้วยเถิด อาตมาภาพถ้าจะจับก็เกรงว่าทางผ่านด้วยนะก็ เกรงว่าโยมจะเข้าใจผิดคิดว่าเราจับปลาไปกินไปต้มไปแกงอะไรประมาณนี้ก็จะนำพาให้วัดเกิดความเสื่อมเสีย แล้วคุณโยมยายก็รับอาสาแล้วก็ จับปลาไปปล่อยอาตมาภาพก็ไปซักผ้า ทีนี้โยมแม่ใหญ่อุ่มพอไปปล่อยปลาเนี่ยตอนปล่อยปลามันมีแต่ขี้โคลนเต็มนะ ดูในครุถังแกก็ โยนลงไปในสระ นะ ก็ตกไปในสระนี่ก็หลายตัวทีนี้ก็ยังเหลือปลาบางตัวที่โคลนเป็นดินเหนียวติดอยู่กับครุถัง แกก็พยายามสลัดสลัดแต่มันไม่หลุดทันใดแกก็ผลัดตกลงไปในสระแห่งนั้นซึ่ง เป็นสระที่อาตมาภาพพร้อมทั้งคณะกรรมการพึ่ง นะจะขุดสระได้ประมาณ ปีกว่าๆนะพอขุดสระเสร็จฝนก็ตกลงมา สระนั้นก็ลึก6เมตรนะอาตมาภาพใช้ตลับเมตรลงไปวัดจากข้างล่างนะให้ คุณโยมวัดแล้วก็ขึ้นลงมาวัดจากข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาข้างบน6เมตร ใช้ตลับเมตร คุณโยมแม่ใหญ่อุ่มตกลงไป ทันใด แกก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาทีนี้มากล่าวอีกนิดหนึ่งว่าโยมแม่ใหญ่อุ่มนี่แก ว่ายน้ำไม่เป็นเลยอายุ80กว่าแล้ว แกบอกว่าเหมือนกับว่ามีสิ่งหนึ่ง เหมือนกับพยุงแกให้ร่างเบาแล้วขึ้นมา แกก็จับได้กอหญ้าก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาแล้วก็ เดินมาอาตมาภาพกำลังซักผ้าร้องไห้ขวัญแกก็คงจะเตลิดเปิดเปิง แกก็ตะโกนมาแต่ไกล ถือรองเท้า เดินมาหาเอ้ยยายเกือบตายแล้วยายเกือบตายแล้วแกก็เล่าให้ฟังอย่างที่อาตมาภาพได้กล่าว นะอาตมาภาพก็ โอ้ใจไม่ดีเลยนะแทนที่จะจับปลาแล้วก็ นะโดยตนเองจับปลาแล้วก็นำไปปล่อยเสียดีกว่าไม่น่าจะไปบอกโยมยายเลยแต่ก็เพราะต้องการอยากให้โยมยายได้บุญนี่แหละ นะก็เลยคิดว่าถ้าโยมยายตายที่สระแห่งนั้นอาตมาภาพจะมีชีวิตอย่างไร ก็คงจะคิดมาก แล้วก็ คงจะไม่รู้เหตุการณ์ข้างหน้าว่าตนเองจะเป็นยังไง แต่ก็รู้สึกว่าโอ้ยโล่งอกว่าดีโยมยายแกขึ้นมาได้นะจริงๆลูกหลานเขาก็บอกว่าคุณยายนี่แกว่ายน้ำไม่เป็น อายุ80กว่าแล้ว ทีนี้ก็ ทำขวัญ นะนำพาญาติโยมทำขวัญเรียกขวัญให้โยมยายนะโดยการนำสายสิญจน์อย่างที่เราทำเป็นประเพณีนี่แหละ นะคนโยมยายแล้วก็ปลอบใจท่านว่ายายได้บุญหลายแล้วนะยายได้ช่วยปลาไปมากมายหลายชีวิตเนี่ยยายได้บุญหลายแล้ว นี่เป็นบุญเป็นกุศลเห็นไหมยายเขาช่วยยายให้ยายไม่ตายนี่เขาเรียกว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ อาตมาภาพก็เลยตัดสินใจก็เลยแต่งเป็นคำกลอนบทหนึ่งขึ้นมา ทีนี้ก็เป็นคำกลอนแต่คุณโยม ทางบ้าน เด็กเยาวชนทั้งหลายเขาก็เลยบอกว่าอยากจะให้แต่งมาเป็นลักษณะของเป็นคำกลอนด้วยแล้วก็เป็นบทเพลงให้เด็กเยาวชนได้ร้องกันตาม เวลาตามโอกาสเช่นงานกฐินผ้าป่าเพื่อจะเป็นการสะท้อนให้แลเห็นว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ คุณโยมแม่ใหญ่อุ่มนี่แกเป็น ญาติโยมคนหนึ่งที่อาตมาภาพนั้นเห็น มาโดยตลอดคือแก มีความตั้งใจมีศรัทธาแรงกล้านะ มาวัดนี่ทุกเช้าทุกเย็น นะบางทีก็มาเช้าก็ตักน้ำรดต้นไม้ให้ตอนค่ำ นะแกก็รดต้นไม้ให้อีกนะก็คือบางทีมาเช้า นะสายๆหน่อยก็กวาดใบไม้ใบหญ้าดูแลวัดป่าอาราม บางทีพระไปธุระนะคุณโยมยายก็เฝ้าวัดไปตอนเย็นแกก็รดต้นไม้แล้วก็กลับ อาตมาภาพเองก็เลยเขียนเป็นบท คำกลอนนี่แหละแต่ว่าโยมเขามาร้องเป็นเพลงนะอาตมาก็เลยเขียนว่าแม่ใหญ่อุ่ม ทุ่มเทหมดใจศรัทธายิ่งใหญ่ให้วัดห้วยยาง เช้าเย็นเห็นกันทุกครั้งตักน้ำใส่ถังรดต้นไม้เรื่อยไป แม่ใหญ่อุ่มไปไหนไม่ตื่นเพราะแกมีมือปืนยืนเคียงข้าง ใจ คือพี่หลอดกอดกระเป๋าแนบกายนั่งลงเมื่อไรก็ตำหมากรอคอยคือคุณโยมแม่ใหญ่อุ่มนี่แกเป็นคนชอบกินหมากส่วนคุณโยมหลอดนี้เป็นสะใภ้ ที่ต้องกินยา จิตเวช แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้อง ดูแลคุณยาย สามีก็ทำงาน ทีนี้ ลูกสะใภ้ก็ดูแลโดยตลอดก็ถือตะกร้าหมากนี่แหละเวลา คุณย่าไปไหนชอบกินหมากนะคุณโยมป้าหลอดนี่ก็จะรอตำหมากให้กับคุณยายนะ นั่งลงเมื่อไรก็ตำหมากรอคอย วันหนึ่งอาจารย์พุทธเมตตา นะวันหนึ่งอาจารย์พุทธเมตตา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโยมนะ มันเป็นคำกลอนที่ค่อนข้างยาวพอสมควรแต่ว่าจะกล่าวเป็นทำนองได้ไหม เดี๋ยวขอย้อนกลับไปใหม่นะแม่ใหญ่อุ้มทุ่มเทหมดใจศรัทธายิ่งใหญ่ให้วัดห้วยยาง อันนี้เป็นเด็กเขาร้องกันนะเช้าเย็นเห็นกันทุกครั้งตักน้ำใส่ถังรดต้นไม้เรื่อยไป แม่ใหญ่อุ่มไปไหนไม่ตื่นเพราะแกมีมือปืนยืนเคียงข้าง ใจ คือพี่หลอดกอดกระเป๋าแนบกายนั่งลงเมื่อไรก็ตำหมากรอคอย วันหนึ่งจารย์พุทธเมตตา ชี้บอกยายว่าให้ช่วยจับปลาไปปล่อย แม่ใหญ่อุ่มทุ่มเท เต็มร้อย จับปลาใหญ่ปลาน้อยไปปล่อยที่สระน้ำเอ้าเฮ้ยอะไรกันวะแกยกถังปล่อยปลาแต่ปลาไม่ยอมหล่น ก็เพราะปลามันติดขี้โคลน ก็เพราะปลามันติดขี้โคลน มันไม่ยอมหล่นไงเล่าแม่ใหญ่อม เอ้าลองโยนดูอีกทีแต่ว่าคราวนี้สิไม่ค่อยคุ้ม แกโยนปลาสุดแรงแม่ใหญ่อุ่ม แกโยนปลาสุดแรงใหญ่อุ่มเลยตกน้ำดังตุ้มไปทั้งคนทั้งปลา นี่แหละนะโบราณว่าทำดีได้ดี ดูสิเรื่องนี้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นี่แหละนะแม่ใหญ่อุ่มเคยทำบุญเอาไว้ จึงตกน้ำไม่ตายจำไว้เถิดนะพวกเรา อาจารย์พุทธ ตอนสุดท้าย อาจารย์พุทธนอนไม่หลับทั้งคืนดึกดึกเดินเดินตื่นขึ้นมากลางดึก ย้อนคิดไปแล้วใจสะอึกหัวกูโคตรปึกไม่น่าใช้ยายเลยเลยด่าตนเองด่าตัวเอง ตรงนี้กล่าวว่าเลยด่าตัวเองด่าตัวเองว่าไอ้หน้าส้นตีน ไอ้หน้าส้นตีนไม่น่าใช้ยายเลยตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะที่ตัวเองเขียนด้วยความรู้สึก เสียใจแล้วก็บวกกับความโกรธตัวเองนะ อาจารย์พุทธนอนไม่หลับทั้งคืนดึกดึกเดินเดินตื่นขึ้นมากลางดึก ย้อนคิดไปแล้วใจสะอึกหัวกูโคตรปึกไม่น่าใช้ยายเลยเลยด่าตัวเอง ด่าตัวเองว่าไอ้หน้าส้นตีนไอ้หน้าส้นตีนไม่น่าใช้ยายเลย ที่จริงก็แต่งเป็นคำกลอนนะแต่ว่าเด็กเยาวชนเขามาร้องเป็นทำนองที่เพราะมาก แล้วก็มีญาติโยมเข้ามาตีกลองเวลาโยมมาทำบุญทอดผ้าป่า ก็จะมีการรำ ตามธรรมเนียมทั่วไปนั่นแหละนะรำรอบอุโบสถรอบศาลานะเด็กเยาวชนเขาก็จะมาขับร้องเพลงนี้แหละแม่ใหญ่อุ้มทุ่มเทหมดใจอย่างเงี้ยก็จะเป็นเพลงของเขาไปอันนี้ว่า ให้ฟังชั่วคราวแบบ เพียง เกริ่นให้ฟัง อาตมาภาพก็จะมาร้องเพลงก็ไม่ใช่เรื่อง นะเพราะว่าเราเป็นพระแต่ที่จริงก็แต่งเป็นคำกลอน นะแต่ว่า คุณโยมเขาก็มาสรรหาทำนองใส่ไปนะ เรื่องนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าการทำความดี นะเมื่อถึงคราวที่เราลำบากนะความดีก็จะช่วยเราอย่างที่อาตมาภาพได้กล่าวมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปลาช่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปลาที่อำเภอโนนสูง ที่อาตมาภาพได้ช่วยครั้งนั้นชีวิตของอาตมาภาพก็มีแต่ความสุขผ่านมาเรื่อย แล้วก็มาถึง วัดห้วยยางนะ อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาแม่ยายอุ่มจับปลาไปปล่อยนะท่านก็มีชีวิตที่อยู่รอดปลอดภัยและคุณโยมแม่ยายอุ่มก็เป็นโรคไตด้วย ท่านก็มีชีวิตอยู่มานาน นะแต่ก่อนก็เข้าโรงพยาบาลบ่อยมากตั้งแต่ปล่อยปลามาก็ ท่านก็ไม่ค่อยจะเข้าโรงพยาบาลนะแต่ว่าตอนนี้ คุณโยมยายก็ได้ เสียชีวิตแล้วนะก็ขออานิสงส์ที่ อาตมาภาพได้บรรพชามาตั้งแต่เป็นสมณเณรมาจนบัดนี้คุณงามความดีในพระพุทธศาสนาก็ได้ขวนขวายฝักใฝ่สร้างสมอบรมมา และก็คุณงามความดีที่คุณโยมแม่ใหญ่อุ้มได้นำปลาไปปล่อย นะก็ขอกุศลผลบุญทั้งอาตมาภาพและคุณโยมแม่ใหญ่อุ้มได้สร้างทำเอาไว้ตั้งแต่เก่าคราวก่อนที่ผ่านมานี้ หากแม่ใหญ่อุ้ม มีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์หากมีความสุขขอกุศลผลบุญเหล่านี้ ก็จงส่ง นะไปสู่ดวงจิต ให้คุณโยมแม่ใหญ่อุ้มนั้นจงไปสู่สวงสวรรค์ชั้นวิมานทองด้วยเถิด ก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร